สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC มา FC เก่าจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าแนวทางฮานอยวันจันทร์วันที่ 21 เดือน 10จ้าเดือนตุลาคม 2567เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะ ตามเคยจ้าสำหรับ มื้อนี้วันจันทร์นี่ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาอดใจรออีกสักครู่เดียวเนาะแอดจอยขอลงแนวทางฮานอยจบ ถูกคลิปก่อนเนาะจ้ะแล้วค่อยตามด้วยแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมวันที่ 21 มื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้ะวันที่ 20จ้ะ น้อยเม็ดเดียวน้อยมัดรวมจะเด่นไปที่ 37 วิ่งลูดจ้ะ แนวทาง สำหรับแนวทางของเฮาจะผล น้อยรอบแรกเฉพาะกิจจ้า น้อยรอบเฉพาะกิจบนออก 639สำหรับ39จับคู่ พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหมา39เขาเด่น3วิรุธ3จ้าสำหรับเฉพาะกิจบนจ้า2ตัวล่าง82พลาดไป สำหรับรอบพิเศษ677 677เมื่อวานเลขเบิ้ลมาเต็มๆเนาะเมื่อวานแนวทางของเฮา ติดเบิ้ลอยู่ที่44336677สำหรับ4433นี่คือเบิ้ล เด่นของแต่ละน้อยจะชนกันอยู่ที่33กับ44น้อย เฉพาะกิจ แล้วก็น้อยพิเศษโซนกันอยู่ที่44สำหรับ33เฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ VIP สำหรับเบิ้ล33 44บ่มาสำหรับเบิ้ล77กับ66นี่คือเด่นชนเนาะมา เด็กเด่นเต็มๆเลย กับบ่ได้กันไห้น้องใจจอยกันไห้33โอ้โหกันไห้33มา77นะเสียดายอ่ะสำหรับไซเบิร์นปังด้วยจะเด้อสำหรับ เน็กเบิร์นของเขานี่ไซเบิร์นถือว่าปังอยู่เนาะ แต่กันไห้33ว่างไห้33ค่ะเขาเด่น7วิ่งรูด7จะเสียดาย นะเสียเบิร์นเลขเด่นไปเลยเนาะ77เลขเด่นคือชนอยู่แล้วเนาะจ้ะโอ้โห เด่น7วิ่งรูด7มาจากสำหรับพิเศษไซเบิร์นถ้ากันเบิร์นรูดเบิร์นก็ถือว่าเต็มเต็ม77สำหรับ2ตัวล่างรอบพิเศษ65 65จับให้67 68 6 0 6 1มา65จะชุดกัน โอ้พิเศษนี่จะเบ่งบนล่างเลยเนาะ สำหรับรอบปกติจะ751 2ตัวล่าง40ผ่านไปสำหรับรอบ VIP จ้า313ตัวเดิมของวันที่19เนาะจะ13กับบริจาคให้จากข่าวเด่น3วิลู3จะสำหรับชุดเด่น VIP จะ2ตัวล่าง VP 35ขวัญเอ้ยขวัญมาตรงๆจะ35 เด่น3วิ่งรูด3มาสำหรับสูตร3ตัวของเฮาเสียดไปเนาะรอบเฉพาะกิจเกือบแตกบนเกือบเข่าตรงๆเนาะจ้ะ637เข้ามา639จ้ะ7กับ9ถือว่าห่างกันแค่นิดเดียวเนาะ รอบ พิเศษ เบิดหลังเนาะจ้ะ677แอดจอยจับให้เลขหาม787จ้ะโอ้โหถ้าเป็น767ก็ถือว่าสิเรียบร้อยอยู่เนาะ3ตัวโตดดันจับผาด อ่ะสำหรับ ฮานอยมัดรวมของเฮาก็คือผลสรุปตามนี่เลยจ้ะเข้าเด่น3วิ่งรูด3เด่น7วิ่งรูด7ของเฮามาจ้ะสำหรับเลขเบิ่นกับมา77จ้ะ จับคู่เข่าคู่เดียว35ตรงๆรอบ VIP จ้ะโอเคสำหรับวันที่21มื้อนี้ลุยกันต่อจ้ะแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งละกันเนาะจังได้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น4กับ7วิ่งลูดจ้า สำหรับน้อยมัดรวม จับกูเด่น4วิ่งลูด4 4 6 4 7 4 8 4 9สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จ้า7 8 7 9 7 0 7 1สำหรับแนวทางของแอดจอยมื้อนี้คือได้77สำหรับเลขเบิ้ล77นี่ก็คือเบิ้ลเด่นเด้อจ้ะเด่นชน77แต่ว่าเมื่อวานนี้เบิ้ลมา77แล้วเนาะแล้วก็อีกคู่หนึ่งคือ66จะได้6ชน6ชนนี่คือน้อย เฉพาะกิจกับน้อย VIP จะชนกันอยู่ที่66ไซเบิลขอให้แค่66พอจะแต่ว่าชนหน่อยเด้อจ้ะมื้อนี้ไซเบิลถ้าบ่มักเบิ้ลบ่ชอบเบิ้ลก็ปล่อยผ่านได้จ้ะแต่ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะมื้อนี้ชนหน่อยจ้ะ สำหรับตัวกันจ้ะ61 62อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้ะ51 52กัน61 62 51 52จ้ะ สำหรับ3ตัวบน476คู่เด่นเลยนะนี่476เด่นชุดเด่นเด่นรอง047 3 5 0 6 7 5สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนฮานอยวันนี้ขอเน้นไปที่476 350 ตัวกันจะ61 62 79 71มื้อนี้เลขเบิ้ลวาง66เน้นไว้ด้วยละกันเนาะ สำหรับเบิ้ลวันนี้ชนน้อยเด้อ46 48สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะมัดรวมแอนจอยไฮซีน้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จะรู้ว่าพี่น้อง FC มาอยู่ใน3รอบอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจกันด้วยละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า